หลวงปู่จันทร์เป็นพระเกจิผู้เงียบขรึมสมถะเรียบง่ายแต่ท่านเป็นผู้เรืองวิชาอาคมอย่างยิ่งทว่าไม่เคยโอ้อวดหรือแสดงออกให้ใครเห็นวันหนึ่งมีฆราวาสจอมขมังเวทมาขอพักที่วัดหลวงปู่ก็เมตตาให้พักด้วยอัธยาศัยอ่อนโยนแต่คืนนั้นเองฆราวาสผู้นั้นกลับคิดลองของกับหลวงปู่เพราะเห็นท่านเงียบขรึมไม่ยึดติดดูเหมือนพระบ้านบ้านกลางดึกคืนนั้นเงียบสนิทผิดปกติหลวงปู่รู้ได้ทันทีว่ามีบางสิ่งไม่ชอบมาพากลทันใดนั้นเสียงหวีดแหวกอากาศดังขึ้นหลังควายปลุกเสกลอยตรงมาหาท่านหวังจะเข้าท้องหลวงปู่แต่ทว่ามันหยุดอยู่ตรงหน้าท่านราวกับถูกแรงบางอย่างขวางไว้หลวงปู่ยกมือขึ้นช้าๆแล้วจับมันไว้พลางกล่าวเบาๆว่ามาทางไหนกลับไปทางนั้นเพียงเท่านั้นหนังควายก็ลอยหายวับกลับไปในความมืดไม่กี่อึดใจพระลูกวัดก็พาชายขมังเวทเข้ามาหาหลวงปู่เขานอนดิ้นร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเพราะของที่ปล่อยมากลับย้อนเข้าตัวเองหลวงปู่ถามว่าเองสัญญาได้ไหมว่าจะไม่ใช้ของแบบนี้ทำร้ายใครอีกชายผู้นั้นรีบพยักหน้าอย่างทุกข์ทรมานหลวงปู่จึงทำน้ำมนต์ให้ดื่มอาการปวดทุเลาลงทันตาชายผู้นั้นน้ำตาไหลกราบหลวงปู่ด้วยใจสำนึกจากนั้นจึงขออนุญาตบวชเพื่อไถ่โทษในสิ่งที่ตนเคยกระทำมา